มาถึงเรื่องราวของภาษาเกาหลีนะฮะ ท่านผู้ชมเชื่อไหมครับตอนนี้ภาษาเกาหลีโดยเฉพาะจะเป็นภาษาเกาหลีใต้เนี่ยคนทั่วโลกเนี่ยนะครับเรียนเยอะเรียนเร็วจนกลายเป็นภาษาที่มีการเติบโตเร็วและมากที่สุดในโลกของปีนี้ไปแล้วนะครับ ภาษีเอ่อเนี่ยขึ้นต้นในภาษีนะครับภาษาเกาหลีใต้นะครับบางคนก็คุ้นๆหรือว่าสตาร์ทแบบพูดกันทักทายกันอย่างเช่น안녕하세요นี้เป็นต้นนี่นะครับหรือจะยังไงก็ผมก็พูดได้แค่นี้แหละครับสำหรับภาษาเกาหลีใต้นี่ครับมีการรายงานจากทางด้านของ Duolingo Duolingo เนี่ยเป็นแอปพลิเคชันในการเรียนภาษาต่างๆทั่วโลกเลยเนี่ยนะครับและเขาก็ไปทำสำรวจแล้วก็ผลของการสำรวจปรากฏว่าน่าทึ่งฮะตอนนี้ภาษาเกาหลี นะครับผมเองก็ไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญนะครับว่าภาษาเกาหลีเหนือเกาหลีใต้เนี่ยจะแตกต่างมากน้อยแค่ไหนแต่ว่าน่าจะเป็นสำเนียงกันแน่นอนเนี่ยเขาบอกภาษาเกาหลีตอนนี้เนี่ยนะครับมีจำนวนคนที่เรียนมากเป็นอันดับเจ็ดของแอปพลิเคชัน Duolingo ไม่พอนะยังมีคนเรียนมากที่สุดในกลุ่มอาเซียน และเอเชียใต้ถ้าเอเชียใต้นี่คือจะรวมมาถึงอินเดียศรีลังกานะฮะแถวเนี้ยนะทั้งนั้นเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นประเทศไทยอินโดนีเซียปากีสถานโดยเฉพาะฟิลิปปินส์เนี่ยมีคนเรียนภาษาเกาหลีผ่านแอปของ Duolingo มากที่สุดเป็นอันดับหนึ่งนะฮะ เออเหลือเชื่อจริงๆนะฮะถามท่านผู้ชมครับว่า ระหว่างภาษา เกาหลี กับอังกฤษ ท่านผู้ชมอยากเรียนภาษาอะไร อันไหนมากกว่ากันส่งครับ ระหว่างภาษาเกาหลีกับภาษาอังกฤษท่านผู้ชมอยากเรียนภาษาอะไรมากกว่ากันส่งเลยนะครับไม่ต้องอายไม่ต้องเขินครับทุกอายุการเรียนถือว่าไม่สิ้นสุดนะฮะถามท่านผู้ชมนะครับระหว่างภาษาภาษาเกาหลีกับภาษาอังกฤษท่านผู้ชมอยากเรียนภาษาอะไรมากที่สุดนะครับด้วยเหตุผลที่แอปพลิเคชัน Duolingo เนี่ยเป็นแอปที่สอนภาษาแล้วก็มีการใช้งานกันค่อนข้างจะมากในแถบเอเชียโดยเฉพาะทั้งอาเซียนเอเชียใต้เนี่ยเขาก็เลยจับสัญญาณตรงนี้ออกว่าเอ๊ะทำไมคนในอาเซียน คนในเอเชียใต้เนี่ยถึงได้ชอบเรียนภาษาเกาหลีใต้เออโทษนะเป็นภาษาเกาหลีเนี่ยมากขนาดนี้นะครับเรื่องนี้กลายเป็นบอกว่า Duolingo ยังบอกว่าภาษาเกาหลีเนี่ยเป็นภาษาเอเชียที่มีคนเรียนผ่านแอปพลิเคชัน Duolingo มากที่สุดเป็นอันดับสองรองจากภาษาญี่ปุ่นโอ้ นะครับญี่ปุ่นเนี่ยนะฮะเป็นยังเป็นอันดับหนึ่งอยู่นะฮะอันดับสองเป็นภาษาเกาหลีนะครับผู้เชี่ยวชาญบอกว่าเหตุผลเนี่ยนะฮะและและการที่ภาษาเกาหลีได้รับการยอมรับอย่างรวดเร็วและมากและแผ่ขยายมากในเอเชียและเอเชียใต้เนี่ยมันมาจากเรื่องอะไรทราบไหมฮะ การเผยแพร่ทางวัฒนธรรมของเกาหลีใต้ที่เรียกกันว่าฮันยูผมอาจจะออก accent ไม่ถูกนะครับฮันยูนะฮะ ฮันยูเนี่ยเราเรียกว่าเป็นการเผยแพร่วัฒนธรรมของเกาหลีใต้ผ่านสื่อต่างๆคือถ้าบอกว่าภาษาสื่อหรือภาษาตอนนี้บ้านเราที่เรียกกันดุดันและอยู่เยอะที่สุดเลยคือซอฟต์พาวเวอร์นะครับไอ้คำว่าฮันยูฮันยูเนี่ยนะครับคือเป็นวัฒนธรรมการแพร่หลายทางด้านของวัฒนธรรมเกาหลีใต้นะครับในภูมิภาคทางแถบเอเชียแล้วก็อาเซียนเนี่ยนะครับผ่านทั้งซีรีส์ภาพยนตร์ในสตรีมมิ่งอย่างเช่น Netflix Prime Video อะไรก็ว่าไปนะครับภาพยนตร์ที่ฉายตามเข้าโรงนี้เป็นต้นรวมไปถึง K-ป๊อป ที่รับความนิยมในไม่กี่ปีที่ผ่านมานะครับโอ้นี่ไงเพราะฉะนั้นก็เลยทำให้ตอนนี้ภาษาเกาหลีนี่นะครับ มาเป็นอันดับสองในการเรียนรู้ในแถบเอเชียอาเซียนผ่านแอปพลิเคชัน Duolingo แต่ว่ามาเป็นอันดับหนึ่งในแง่การเติบโตของการอยากจะเรียนมากที่สุดแล้วก็เพิ่มสูงเร็วที่สุดสำหรับภาษาเกาหลีเนี่ยนะครับถามท่านผู้ชมไปเมื่อสักครู่นะครับว่าระหว่างภาษาอังกฤษ กับภาษาเกาหลีท่านผู้ชมอยากเรียนภาษาอะไรมากกว่ากันอ้าวส่งครับระหว่างภาษาอังกฤษกับภาษาเกาหลีท่านผู้ชมอยากเรียนภาษาอะไรมากกว่ากันนะครับทีนี้มันก็ต้องมาดูครับว่าเอ๊ะที่ว่าคนเรียนเยอะขึ้นเนี่ย เป็นยังไงอะไรยังไงนี่นะครับปรากฏว่านับตั้งแต่ที่เกาหลีใต้เนี่ยนะครับวงการบันเทิงเชิงวัฒนธรรมต้องใช้อย่างนี้ไม่ว่าจะเป็นทั้งภาพยนตร์ซีรีส์นะครับหรือว่าเพลงหรือว่าวงดนตรีไม่ว่าจะเป็น เค วง K-band อะไรก็แล้วแต่นี่นะครับอันชื่อดังๆที่สุดก็อย่างเช่น Blackpink อย่างนี้เป็นต้นถ้าของวงผู้ชายก็อย่างเช่น บี ที เอส อย่างนี้เป็นต้นนี่นะครับอุ้ยจริงๆเขามีวงที่ดังกว่านี้เยอะเยอะแยะมากมายเลยนี่นะฮะได้มีการส่งออกไปนอกประเทศที่เรียกกันว่า ซอฟต์พาวเวอร์ นี่แหละคือความหมาย ซอฟต์พาวเวอร์ ของจริงของโลก และเกาหลีใต้เนี่ยเป็นผู้นำเป็น role model อันดับต้นๆในการส่งออก ซอฟต์พาวเวอร์ของ Made in Korea อย่างชัดเจนเลยนะครับคิดดูสิครับว่าเริ่มตั้งแต่ความสำเร็จของเพลงกังนัมสไตล์ของไซในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า อันนั้นเป็นการเปิดประตูวงการอุตสาหกรรม K-ป๊อป อย่างแรกๆเลยนะครับถ้าเป็นซีรีส์ก็ช่องสามเอามาฉายก่อนแล้วครับจำได้ไหมฮะที่แบบปรุงอาหารกันในวังอะไรอย่างเงี้ยผมก็จำชื่อไม่ได้เลยนะครับแล้วก็ต่อมาด้วยหลายๆอย่างนะครับความนิยมยังดังขึ้นมาอีกจาก BTS Boy Band K-pop ระดับหนึ่งของโลกนะฮะตามต่อด้วยภาพยนตร์เกาหลี fever ทั่วโลกสุดร้อนแรงที่ชื่อว่าปรสิตเนี่ยนะครับและยังมีเนี่ย Squid Game เนี่ย Squid Game เนี่ยเข้ามาในสตรีมมิ่งของ Netflix นะครับโอ้โหโด่งดังไปทั่วโลกคนที่เป็นนักแสดงนี่ก็ไม่ได้หล่ออะไรเลยนะครับแต่ว่าฝีมือสุดยอดแล้วทำให้กระชากใจคนดูมากได้รับรางวัลนะครับทางด้านของทีวีอย่างมากมายเลยนะฮะและนอกจากนี้แล้วนี่นะครับจากการวิเคราะห์ของสมาคมภาษาสมัยใหม่นะครับเขาบอกว่าจำนวนนักเรียนระดับมหาลัยเนี่ยนะ ที่เข้าเรียนในชั้นเรียนภาษาเกาหลีในสหรัฐนี่นะครับ เพิ่มจาก ห้าพันสองร้อยยี่สิบเอ็ด คนในปี สี่สิบห้า ขึ้นมาเป็นหลักหมื่นเลยครับ หนึ่งหมื่นสี่พัน คนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โอ้กระโดดมากเลยนะฮะทั้งๆที่ภาษาเกาหลีนี่นะฮะถูกกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐจัดให้เป็นภาษาที่ยากเป็นพิเศษสำหรับผู้พูดภาษาอังกฤษ <laughs> มีอย่างนี้ด้วยนะครับและต้องใช้เวลาโดยเฉลี่ยนะครับแปดสิบแปดสัปดาห์เพื่อการเรียนนะเพื่อจะสื่อสารได้อย่างมีประสิทธิภาพโอ้โหจริงเหรอฮะ นี่ภาษาเกาหลีต้องใช้เวลาเรียนถึงแปดสิบแปดต่อแปดสิบแปดสัปดาห์ในการเรียนปีหนึ่งมันมีห้าสิบสองสัปดาห์เข้าไปแล้วนะครับแสดงว่าต้องใช้เวลาถึงประมาณเกินปีครึ่งกว่าจะพูดคุยภาษาเกาหลีได้อย่างคล่องตัวนี่นะครับนอกจากนี้แล้วนี่นะครับซอจูวอนนะครับเป็นผู้อำนวยการโครงการภาษาเกาหลีแห่งมหาวิทยาลัยโคลัมเบียที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยนะครับบอกว่าความสนใจของเด็กนักศึกษาในการเรียนภาษาเกาหลีนั้นเพิ่มขึ้น ครั้งแรกเลยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด แล้วก็ก้าวกระโดดใน สามถึงสี่ ปีต่อมานะครับจนตอนนี้มีนักเรียนที่ลงทะเบียนเรียนหลักสูตรภาษาเกาหลีในมหาวิทยาลัยโคลัมเบียเพิ่มขึ้นถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในปีการศึกษา หกสิบเอ็ดถึงหกสิบสี่ คือ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับโอ้โหคิดดูสิ เอ่อ หลังๆนี่ถ้าใครติดตามเรื่อง K-ป๊อป ก็จะรู้เหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นคอนเสิร์ตนะฮะไม่ว่าจะเป็นคอนเสิร์ตของทางด้าน K-ป๊อป เนี่ยนะฮะเขาก็จะไปเล่นกันหลายเวทีเช่นเวทีที่โคเชล่าอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยนะครับเนี่ยผมก็เคยดูนะโอ้โหทุกวงแบบ Young Generation Boy Band นะฮะ วง Girl Band อะไรก็แล้วแต่ต้องผ่านเวทีนี้เปรียบเสมือนกับเวทีนี้เป็นเวทีที่ endorse หรือว่า stunt นะฮะเรื่องคุณภาพความสามารถของเขาเนี่ยขึ้นมานะครับและนอกจากนี้นี่นะครับด้วยความที่แบบว่าความสนใจของเด็กรุ่นใหม่คนรุ่นใหม่แล้วยังไม่พอนะครับรัฐบาลเกาหลีใต้นี่นะครับเขายังตัดสินใจนี่นะฮะ ส่งครูไปต่างประเทศ รัฐบาลเกาหลีใต้นะฮะ ส่งครูสัญชาติเกาหลีเนี่ยไปต่างประเทศรวมถึงมาไทยเพื่อสอนภาษาเกาหลีในโรงเรียนมัธยมโดยผ่านการทำบันทึกข้อตกลงความเข้าใจระหว่างประเทศ ในขณะเดียวกันรัฐบาลก็ได้ก่อตั้งสถาบันภาษาเกาหลีเซจงเปิดให้บริการ สองร้อยสี่สิบสี่ แห่งทั่วโลกโอ้โหนี่ไปแล้วนะครับนี่ไปแล้วนะฮะนี่นอกเหนือจากว่าส่งผลิตภัณฑ์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นหนังตัวอย่างหนังจริงคอนเสิร์ตจริงร้องได้ร้องผุดร้องถูกร้องตามได้ก็แล้วแต่พอส่งไป กลุยทางเรียบร้อยคนที่ติดกันทั่วบ้านทั่วเมืองทีนี้ส่งภาษาแล้วล่ะครับส่งภาษาไปให้คนในต่างประเทศได้เรียนรู้ซึมซับเข้าไปอีกนะครับอุตสาหกรรมบันเทิงของเกาหลีเนี่ยถือว่าเป็นหัวหอกสำคัญเลยนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเพลง New Jeans ของวงเกิร์ลกรุ๊ป Gen สี่ติดชาร์ตกันทั่วโลกนะครับและที่สำคัญอ่ะอย่างที่เรารู้จักกันดี Blackpink เนี่ยนะครับลาลิสาเนี่ยนะฮะก็ปรากฏว่าทำเรื่องของ record ต่างๆเนี่ยเป็นประวัติศาสตร์ของวงการอุตสาหกรรมเพลงของโลกไปแล้วอย่างที่หลายคนนึกไม่ถึงทั้งอยู่ในระบบออนไลน์และอยู่ในระบบที่เป็นเวทีหรือ stage คอนเสิร์ตที่เรียกว่าออฟไลน์ด้วยนะครับโอ้อยากให้ภาษาไทยเป็นอย่างนี้บ้างจังเลยนะครับ น่าอยากได้เขาเรียนเป็นแบบอย่างนี้จังเลยฮะ ถามท่านผู้ชมเลยดีกว่าครับ ท่านผู้ชมคิดว่า ภาษาไทยจะกลายเป็นภาษาที่คนทั่วโลกเนี่ยสนใจอยากจะเรียนรู้เติบโตพุ่งขึ้นอย่างรวดเร็วเหมือนอย่างภาษาเกาหลีใต้ในขณะนี้มีหรือไม่มีโอกาสครับถามท่านผู้ชมครับ ภาษาไทยนะครับมีโอกาสที่จะได้รับการเรียนรู้เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วอย่างก้าวกระโดดเหมือนกับคนทั่วโลกตอนนี้สนใจอยากจะเรียนภาษาเกาหลีใต้นี่นะครับมีหรือไม่มีส่งครับใครคิดว่ามีพิมพ์มีใครคิดว่าไม่มีพิมพ์ไม่มีส่งมาเลยนะครับคำถามต่อมาแล้วนะครับตอนนี้เราอยู่ในเรื่องประเด็นของภาษาภาษาเกาหลีใต้เนี่ยทำไมถึงได้คนอยากเรียนกันเยอะขนาดนี้นะครับ คำถามก็คือว่าภาษาไทยมีโอกาสที่จะเติบโตอย่างรวดเร็วจากคนทั่วโลกที่อยากจะเรียนรู้ภาษาไทยเหมือนอย่างภาษาภาษาเกาหลีใต้ตอนนี้มีหรือไม่มีส่งมาเลยนะครับท่านผู้ชมครับอ พอส่งมาปั๊บ ตอนแรกที่ถามว่าระหว่างภาษาอังกฤษกับภาษาเกาหลีท่านผู้ชมสนใจภาษาใดมากกว่ากันนะครับปรากฏว่าส่วนใหญ่ตอบอังกฤษหมดเลยนะครับก็แน่นอนครับอังกฤษนี่ถือว่าเป็นเขาเรียกว่าอะไรฮะเป็น fundamental language globally หมดแล้วนะครับคือภาษาพื้นฐานระดับโลกแต่ไหนแต่ไรกันมาแล้วนะครับและเมื่อสักครู่เราตั้งคำถามขึ้นมาเสริมนะฮะว่า ภาษาไทย มีหรือไม่มีโอกาสที่จะมีคนทั่วโลกสนใจเรียนรู้ภาษาไทยได้อย่างเติบโตรวดเร็วและมากรวมถึงก้าวกระโดดเหมือนอย่างภาษาเกาหลีใต้ที่ตอนนี้กำลังเจออยู่มีหรือไม่มีนะครับส่งมานะครับ